ห้า
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ผสมแป้งทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะ
อุ้ยเกินนะเนี่ย
ใส่ลงถ้วยนะครับ ตอนนี้เราไปดูหน้าตากันดีกว่าครับว่ามีรสอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูนะครับ เราไปดูกันเลย
ก็
เหนื่อยมากครับวันนี้
ครึ่งหนึ่งสีฟ้าก็ได้จ้ะ
นี่นะครับ อันนี้
เออประมาณสีฟ้าเลย
คือ รสบลูเบอร์รี่นะครับ อันนี้บลูเบอร์รี่ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ จะมีสัมภเวสีคอยเวียนวกเวียนอยู่ไปตลอดเวลานะครับ อันนี้คือสตรอเบอรี่นะครับ อันนี้ก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปนะครับ
สามถ้วย
นี่
สามช้อนใช่
เหนื่อย
สามช้อน
อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นรสช็อกโกแลตนะครับ
สามช้อน
อันนี้รสช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลต อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรส สีเหลืองนะครับ คือรสสับปะรดนะครับ อันนี้ นี่จะมีเนื้อของสับปะรดอยู่นิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีในการเทนะครับ
บอกว่าเขาจะทำเป็นชั้นๆนะ
เทลงไปในถ้วยนะครับอันนี้ก็เราทำเป็นชั้นๆนะครับ
อุ้ยเจ๊อย่าให้เพื่อนดิ
แต่ละชั้นเนี่ยก็จะเป็นสีของมันนะครับ
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไหมนี่
แต่จะมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็สลับเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับ ว่าอันนี้สีก่อนสีก่อนนะครับ
ต้องมีความเป็นแม่สื่อ
ตักกันไปแล้วนี้ก็จะทำแบบมี original นะครับ
อันนี้ช้อนอยู่ไหน
เขาเรียกว่าคน
original ก็จะเป็นอย่างนี้เลยแบบนี้
ได้ปะ
นี่ครับ original
กูลงกูเลยงงไปเลยนี่ช้อนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยอ๋อสอง
อันนี้นะครับ
เขาจะทำเป็นชั้นเหรอ
นี่
เป็นชั้น
แล้วตอนนี้นะครับ เครื่องอบก็พร้อมนะครับอยู่นี่เครื่องอบ
เป็นชั้นอันเดียวก็พอค่ะนี่มันมั่วมากนะ
นี่นะครับเครื่องอบ
เลอะอ่ะ
แล้วเดี๋ยว
เอาเช็ดช่วยเช็ดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่ไงมันไอ้นี่
ขอตัวนะครับ
นี่
มันจะเลอะ
ต้องทำงานซ้ำสองชั้นนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเทใส่ถ้วยอยู่นะครับ อันนี้
ใช่เป็น manager เนี่ย
ผมจะดูว่ามันน่ากินแค่ไหน มันจะฟูมากแค่ไหนนะครับ ในการ Cup Cake for My Mom สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับคลิป ช่วงต่อไปครับ คลิปที่2นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปใส่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
ลูกค้าไม่ซื้อแน่อะ
อันไหนที่เป็นสามชั้นมึงช่วยแยกหน่อยนะ